มหาวิชาลัยของประเทศมันจะลำบาก ตอนนี้เราลงทุนกันเพื่อกระดาษแผ่นเดียว พอได้กระดาษแผ่นมาต่างคนก็ภูมิใจฉลองกันใหญ่เสียเงินเสียทองหนักเข้าไปอีก คือคือมันยอม เสียค่าโง่มาแล้วตั้งหลายปีปรากฏว่าพอได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นเสียค่าโง่ต่อ ฉลองกันใหญ่เลยเชิญได้เลยครับ ไมโครโฟนเราน้อยไปนิดนึง หรืออาจจะมีเจตนาต้องการให้ ให้เดิน
สวัสดีครับผมชื่อสุรศักดิ์จินาพันธ์นะครับเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็เป็น ตัวแทนผู้ปกครองในโรงเรียนทางเลือกในรุ่นสิกขาลัยที่เทคโนพระจอมเกล้า บางมดก็เลยฟังเรื่องหัวข้อการศึกษาก็เลยมีไอเดียมา คุยนะครับว่ายกตัวอย่างว่าผู้ปกครองเดี๋ยวนี้กลุ่มหนึ่งเนี่ยในโรงเรียนทางเลือกเนี่ยเราก็ เลือกที่จะพาบุตรหลานเนี่ยไป field trip field trip แต่ก่อนเนี่ยความหมายก็คือไป travel ไปเที่ยวเราไปอัมพวาเราไปกินขนมหวานเราก็กลับเราไปหัวหินเราไปนอนโรงแรมเราไปเพลินวานเราก็กลับ เราไม่ได้ไปเที่ยว เราพาลูกไป เรียนรู้เราไปอัมพวาเราไปเรียนทำขนมหวาน เราไปอัมพวาเราไปขอหัดเคี่ยวน้ำตาล เราก็ต้องมีการติดต่อพื้นที่ว่าเออมีอะไรดีๆในพื้นที่นั้นบางทีไปคนในพื้นที่ยังไม่รู้เลยว่าคุณมาทำไมสิ่งเหล่านี้มันไม่มี คุณมาทำไม คนพื้นที่ไม่เห็นค่าแต่ขณะที่เราเราก็พยายามที่จะหาว่าพื้นที่ไหนมีอะไรดีๆทีนี้พอมาฟังเนี่ยวันนี้ผมก็คิดว่าศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยของบ้านเราเยอะแยะก็ไม่เห็นค่า แต่ว่าถ้าสมมติว่า อย่างเช่นเรื่องของบ่อน้ำที่โคราชเนี่ยถ้ามีเรื่องเล่าผมคิดว่า วันหน้า พวกเราทุกคนที่ผ่านไป ก็แทนที่จะไปผ่านแล้วก็มันก็น่าจะแวะแวะแล้วก็ฟังทีนี้ถ้าสมมติว่ามี ฐานข้อมูลที่ดีๆแล้วก็คนไทยเปลี่ยนวิธีการไปศูนย์เศรษฐกิจไปงานท่องเที่ยวไทยไปเพียงแค่ซื้อโรงแรมแล้วไปบริโภค เราก็เปลี่ยนเป็นเราไปเรียนรู้แล้วเราก็เปลี่ยนจากตัวเองที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยเป็นผู้ผลิต เป็นผู้เรียนรู้ถึงรากเหง้าอยู่บ้านหัดทำขนมหวานเองมันก็ง่ายๆไม่ต้องไปซื้อใช่ไหมฮะก็หัดเรียนรู้ตรงนี้มันก็คล้ายๆกับจะเป็นวิทยาลัยชุมชนในบ้าน นะครับเราเริ่มที่บ้าน แล้วก็เรื่องเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ กระแสหนึ่งก็เป็นเพียงแค่ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อนุรักษ์อะไรก็ไม่รู้ ชื่อก็พูดไปอย่างนั้น แต่ไม่ได้อนุรักษ์ เราบอกว่าเราไปนอนโฮมสเตย์อยากไปเรียนวิถีชีวิต จริงๆก็แค่ว่าย้ายโรงแรม เพราะว่าเจ้าของโฮมสเตย์ก็ไม่ได้สอนอะไรเรา เพราะเขาไม่ได้มีความพร้อม เราไปถามโฮมสเตย์ว่าแถวนี้มีอะไรน่าเที่ยว เขาก็บอกนู่นไปที่ที่ popular เราบอก popular ไม่ไป มันโหลแล้วมีอะไรที่มีดีๆเขาบอกเขาเองก็ไม่เห็นค่าของพื้นที่ ทีนี้ถ้าเราสามารถจะทำให้โฮมสเตย์กับสิ่งที่มีคุณค่าในพื้นที่เนี่ยมันมาเชื่อมโยงกันแล้วเราเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ คนไทยก็จะน่าจะเป็นคนที่ไม่จำจน เพราะบางครั้งเราไปวัดพระแก้วเราเห็นฝรั่งทำไมรู้เยอะ เขาเขาเปิดตำรา Lonely Planet เป็นปึกๆ แต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราไปเราก็ไปยุโรปไปญี่ปุ่นเราก็ไปไปบริโภค ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องการเรียนรู้ระดับระดับครอบครัว ถ้าระดับครอบครัวไม่ผ่าน เรามาเจอกันในชุมชน เราก็มานั่ง พูดกันไปนะ เรื่องนอกเรื่องเรื่องในตัวยังไม่ยังไม่ผ่านเลย นะครับ ก็ผมคิดว่าอย่างฟาร์มโชคชัยก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเออเป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ดี แต่จริงๆแล้วลึกๆผมว่ามันก็ยังไม่ถึงจุด เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปเรียนรู้ เราแค่ไปดูเขารีดนม อย่างเก่งเราไปจับเต้านม แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ฝังตัวลงไปอยู่กับความเป็นฟาร์มโคนม เราก็แค่ว่าเออนะเช้าไปเขาใหญ่ หนึ่งชั่วโมงแวะฟาร์มโชคชัยแล้วก็กลับกรุงเทพ เราเรียนรู้กันแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เราก็เลยไม่เป็นคนรู้จริง ครับ
ขอบคุณมากครับเรายังฉาบฉวยกันอยู่ทีนี้ในช่วงสุดท้ายนี่นะครับที่ผมอยากจะชวนท่านทั้งหลายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย โครงการ แก้ปัญหาความยากจนพัฒนาสังคมและก็สุขภาวะนี่นะครับ ทำแค่สิบเจ็ดจังหวัด แล้วสิบเจ็ดจังหวัดนี้ยังไม่เต็มพื้นที่ ยังไม่เต็มพื้นที่ ทีนี้ ผมไปถามก็มาแล้วว่าค่า บริหารจัดการที่จะให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกว่าจะตั้งไข่กว่าจะลงมือทำได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย จังหวัดหนึ่งค่าใช้จ่ายไม่เกินสามล้านสองแสนบาท ทีนี้ สมมุติว่าบริษัท ที่อยู่ในเครือในเครือของท่านเนี่ยนะฮะ บริษัทไหนก็แล้วแต่ ในขณะนี้เรามีทีมงานอยู่แล้วทีมงานกลางที่จะช่วยกันไกด์ เอาเงินนี้ไปเป็นส่วนที่จะให้ชาวบ้านเขาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเสร็จแล้วก็มี หน่วยกลางที่จะช่วยกันบริหารจัดการในพื้นที่ต่างๆนี่นะครับ ถ้าเผื่อว่าบริษัทละหนึ่งจังหวัด แค่เจ็ดสิบหก บริษัทเท่านั้นเอง อาจจะรวมเป็นกลุ่มกลุ่มแล้วเราไปร่วมในการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาตรงนี้ไปด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในพื้นที่ที่เขาได้ทำกันแล้วเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาสังคมที่จะทำให้เกิดเสียสุขภาพ มันได้ทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เกิด กวนหัวกวนใจลกหูลกตาอะไรต่างเพราะว่า ตัวปัญหาสังคมที่ทำให้เกิดการ เ, เสียความรู้สึกเนี่ยมันไม่มี นะครับเพราะงั้นก็อยากจะฝากว่าเป็นไปได้ไหม เมื่อ เรา จบคุยกันวันนี้แล้วไปลองพิจารณาดูว่าแต่ละบริษัทเนี่ย รับเป็นเจ้าภาพสักหนึ่งจังหวัดได้ไหม สมมตินะ หนึ่งจังหวัดต่อหนึ่งบริษัทหรือรวมกันสองบริษัทสามบริษัทหนึ่งจังหวัด แล้วผมจะหาคนที่จะเป็น คนช่วย บริหารจัดการตรงนี้หาตัวแทนในจังหวัดตามตามอำเภอตามตำบลต่างๆเพื่อที่จะเอา ไอ้เครื่องมือในเรื่องของบัญชีครัวเรือนเนี่ยเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ตรงนั้นได้อย่างจริงจัง สามล้านสองแสนไม่เกินนั้นเป็นค่าบริหารจัดการส่วนค่ากิจกรรมที่ลงไปทำนั้นเป็นเรื่องของชุมชนที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็เมื่อทำแล้วเขาจะได้เงินมากกว่าที่เขาลงขันไปด้วยซ้ำไปนะครับก็ฝากไว้เป็นเรื่องสุดท้ายคิดว่าน่าจะคุยกันต่อได้ครับเชิญครับ
มากเลยนะคะตกผลึกจริงๆเลยนะคะเห็นพี่เปียกจดใหญ่เลยค่ะสงสัยเดี๋ยวพี่เปียกจะต้องจัด session ต่อยอดแล้วพาไปไปเอ่อเอ่อหัดหัดทำขนมเนาะหรือไม่ก็ไปป่าคูนไปดูธนาคารความดีธนาคารเวลาหน่อยว่าเป็นยังไงหรือไม่ก็ไปบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตามที่เราตกลงกันก็เดี๋ยวเรียนเชิญ กลุ่มห้านะคะเตรียมผู้แทนที่จะมอบของที่ระลึกให้คุณหมอด้วยนะคะก่อนอื่นขอเรียนเชิญคุณธนันชิดานะคะเป็นผู้แทนกลุ่มสี่กล่าวขอบคุณด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชนันชิดาวิติวงศ์นะคะตัวแทนของกลุ่มสี่นะคะมาจากในส่วนของภาคเอกชนนะคะภาคธุรกิจนะคะ ในฐานะตัวแทนของคณะผู้เข้าร่วมโครงการอบรมผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงและคณะผู้จัดการอบรมในครั้งนี้นะคะขอขอกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์มงคล ณ สงขลาเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้สละเวลาเข้ามาให้ความรู้และให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะซึ่งสิ่งที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นคงจะเป็นเรื่องของธรรมะก็คือเรื่องของหลักพรหมวิหารสี่ ซึ่งหลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยทำให้ฉันคิดว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นชาวพุทธนิกายมหายานอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าจะต้องนำเราพรหมวิหารสี่แบบมหายานมาใช้นั่นคืออะไรคะนั่นคือนอกจากรู้แล้วจะต้องลงมือทำด้วยนั่นเองนะคะนั่นคือเราจะเมตตาอย่างไรกรุณาอย่างไรมุทิตาอย่างไรและมีอุเบกขาอย่างไรนะคะต่อมานะคะคงจะเป็นเรื่องของการพัฒนานะคะซึ่งทางท่านอาจารย์หมอเนี่ยได้บอกเรามาว่าในเรื่องของการพัฒนานั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องของตั้งแต่ครัวเรือนนะคะไปจนถึงจังหวัดแล้วก็ประเทศนะคะซึ่งก็อาจจะเริ่มในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนนั่นเองซึ่งท่านเน้นย้ำให้ความสำคัญในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพอเราทำบัญชีครัวเรือนตรงนี้แล้วเนี่ยเราเอามาประมวลข้อมูลต่างๆเราเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วมาประมวลออกมาเนี่ยก็จะได้ข้อมูลเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาแล้วทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งได้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญกลุ่มสี่กับกลุ่มห้าขึ้นถ่ายภาพร่วมกับคุณหมอบนเวทีด้วยค่ะ กลุ่มสี่และกลุ่มห้านะคะ ขยายได้ค่ะขยายไปฝั่งซ้ายได้ค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะค่ะ สองกลุ่มก็ยังไม่เต็มเวทีเนาะ <laughs> เดี๋ยว dinner talk เราสามกลุ่มเนาะ <laughs> ค่ะก็เอ่อเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงที่เราจะรับประทานอาหารเย็นก่อนก่อนที่จะเป็นช่วง dinner talk ที่จะพบกับคณะท่าน
เรียนเนี่ยนะครับผมเรียนกับคุณสมใจและคุณเปียกเนี่ยที่เทปคอร์ดเทปคอร์ดก็คือหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าการพาณิชย์ ของหอการค้ากับกระทรวงพาณิชย์นะฮะก็ได้ทำกลุ่มทำรุ่นทำอะไรมาด้วยกันเนี่ยนะฮะตอนนี้เปียกก็มาหารือว่าเขากำลังจะจัดหลักสูตรผู้นำเนี่ย นะครับก็ฟังดูไอเดียเขาดีมากเลยนะผมยอมแพ้ในความดีของเขา ผมก็เลยต้องเข้ามาร่วมวงกับเขาด้วย นะความจริงเนี่ยสี่สัปดาห์เสาร์อาทิตย์เนี่ยงานผมก็หนักอยู่แล้วนะเมื่อคืนก็กลับสี่ทุ่มนะฮะแต่ก็ด้วยความดีของเขาก็เลยเข้ามาร่วมจอยร่วมร่วมกันให้ความเห็นอะไรต่างๆที่ผมมองว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยนะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับแล้วก็คงจะไปช่วยประเทศชาติในหลายๆส่วน ผมเองโดยโดยหน้าที่นะผมเป็นอัยการ ผมดูแลคดีของนายกของครม.ของหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจทั้งหลายนะฮะคดีที่พูดถึงเขาวิหารผมก็ทำมาแล้วมาบตาพุธอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ด้วยประสบการณ์นะฮะที่อบรมมาหลักสูตรนักปกครองระดับสูงตอนนี้เพื่อนๆก็ขึ้นไปเป็นรองผู้ว่าเตรียมจะเป็นผู้ว่านะฮะต่อมามาเรียนปปอตอนนี้เพื่อนเป็นผู้ว่าไปสิบคนแล้วเป็นรัฐมนตรีอยู่สองคน นะฮะแล้วก็มาเรียนพระปกเกล้าพระปกเกล้าก็เรียนกับท่านสวสิงห์ชัยพุ่มทองที่ก็ไปติดต่อประสานงานมาเรียนคราวนี้ที่เล่าเป็นกล่าวเพื่อจะเรียนพี่ๆเนี่ยว่า เวลาที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราก็จะเล็งๆมองๆกันเอ๊ะใครอาวุโสกว่า ใครใหญ่กว่านะฮะใครควรจะเป็นพี่ใครควรจะเป็นน้องนะฮะแต่ผมได้ประสบการณ์นี้จากปปอนะฮะปปอก็บอกว่าพอเจอหน้าปั๊บก็บอกพี่ครับ พี่เอาตำแหน่งเอาหน้าที่ของพี่ไว้หน้ามหาลัยนะครับไว้หน้าหน้าห้องอบรมนะครับพี่เข้ามาตัวเปล่า แล้วเวลาพี่เจอเพื่อนให้เรียกทุกคนว่าพี่แล้วยกมือไหว้สวัสดีครับพี่นะผมก็บอกเออไอเดียดีๆนะก็ใหม่ๆก็ยังยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ค่อยๆพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยนะฮะจนกระทั่งสนิทกันมากเลยผมเรียนสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนรู้จักกันหมดทุกคน แล้วรู้จักกันชนิดที่ว่าสัญญาใจกันนะเป็นเพื่อน เขาตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นสุดท้ายในชีวิตก็คือคบกันตลอดชีพแล้วก็เจอกันทุกเดือนนะบางทีเดือนสามครั้งสี่ครั้งนะฮะ มาเรียนพระปกเกล้าบอกปปรสิบสองเห็นบางท่านปปรสิบสามปปรรุ่นอื่นๆก็เอาไอเดียนี้ไปแชร์ไอเดียกันเพราะว่าในสายปกครองการเมืองเราต้องยอมรับอย่างนะเมืองไทยคนเก่งเยอะ แล้วก็คนที่มีความเห็นไม่ตรงกันก็เยอะ นะฮะแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ นะครับ จนกระทั่งมาอบรมรุ่นนี้ ผมก็คุยกับหลายๆท่านเนี่ยนะฮะที่ที่อยู่ในวงไม่ว่าจะทานข้าวด้วยกันคุยกันว่าถ้าเราเรียนเสร็จเราได้ความรู้แล้วเราก็กลับไป นะฮะความรู้เราก็จะค่อยๆลืมเลือนไป นะครับทีนี้ก็ปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะเราน่าจะเกาะกลุ่มกันนะฮะก็แตกกลุ่ม ก็แตกกลุ่มกันไป